คลิปนี้เฟรมขอพาทุกคนมาลองเดินเล่นในสวนผักที่น่ารักที่สุดในโลก น่ารัก นี่เป็นส่วนหนึ่งจากงาน Bangkok Art Biennale เทศกาลรวบรวมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ มีผลงานการแสดงกว่า สองร้อย ชิ้น จากศิลปินทั้งไทยและต่างชาติ แต่ที่เฟรมเลือกพาทุกคนมาที่นี่ก็คือหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดงานแสดงผลงานศิลปะเกือบร้อยชิ้น และที่สำคัญไม่ร้อนด้วยค่ะ แต่ชิ้นที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้องผักผลไม้ตรงนี้แหละ เขาขยับได้ น่ารักอะรวมถึงที่โถงกลางก็มีน้องโกลเด้นเกิลขยับได้เหมือนกัน
น้องเขาขยับเรื่อยๆนะ ถ้าใครมาก็ยืนรอแป๊บเดียว นี่คือผลงานศิลปะที่ทำให้เรามีส่วนร่วมได้คือเข้าไปนั่งปอกมัน
และบริเวณหน้าหอศิลป์มีดอกบัวยักษ์ที่บานและหุบได้ น่ารักสุดๆ อย่าลืมมาเช็คอิน ใครสายคอนเทนต์ห้ามพลาดเลยนะคะ ตามเฟรมกันมาได้เข้าฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่นเลย